สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนกำลังติดตามชมผมอยู่ในช่อง เต้ X2 มา
เธอก็ยังเป็นคนในฝันและแม้คืนวันจะเปลี่ยน
ก็เช่นเคยครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ แกะแล้วนะเนาะ เป็นตัวลำโพงบลูทูธนะครับ นี่นะครับตัวนี้แถมไมค์ให้ด้วยนะครับซื้อมาในราคา434 บาทนะครับก็บวกค่าส่งเลยเนาะ อ๋อไม่มีค่าส่งนะครับโทษที ก็คือราคาเดิมมันคือ434 บาทก็คือมาส่ง434 บาทไปเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงตัวนี้รุ่นอะไรอ่านเอาเองไม่อ่านให้นะครับ แล้วก็บอกเลยครับมันมีไฟด้วยนะครับมีไฟตรงนี้นะครับที่ลำโพงออกมาแล้วก็มีไฟที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันออกมานะครับสามารถนะฮะที่จะเชื่อมเสียบแจ็คได้นะครับผ่านโทรศัพท์ได้นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่อึดนะครับเสียบ USB ได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับไร้สายนะครับไม่ต้องเสียบนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันมันตัวนี้ก็คือไม่มีให้ปรับ ไม่ใช่ volume สิถ้า <laughs> ไม่มีให้ปรับ volume นี่ตายแน่ๆเลยคือไม่มีให้ปรับ Echo Microphone นะครับ มันมี Echo มาเรียกแต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าใครที่จะปิด Echo นะครับมันปิดไม่ได้นะครับเพราะมันมีปุ่มให้นะครับแล้วก็มันนะครับมีปุ่ม เลื่อนนะครับไปข้างหน้าเลื่อนวิดีโอไปข้างหน้าเลื่อนเพลงไปข้างหน้านั่นเองนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับเลื่อนวิดีโอถัดคือสมมุติเราเปิดวิดีโอเพลงทนอยู่อะแล้วเลื่อนไปเพลง อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็พอเราดูเพลงไอที่ คือ อธิบายยังไงวะคือ สมมุติเราเปิด <laughs> อธิบายใหม่สมมุติเราเปิดเพลงทนอยู่นะครับแล้วก็ เราเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วเราจะกลับมาดู กลับมาฟังเพลงทนใหม่อ่ะแล้วก็กดไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยบรรยายใหม่ในเครื่องนะครับ แล้วก็นะครับมันมีที่เสียบไมค์ให้นะครับเป็นไมโครโฟนสายนะครับสามารถเสียบไมโครโฟนบลูทูธได้ด้วยนะครับที่ก็เสียบมีต่อมมันอะแล้วก็เสียบแล้วก็ไมค์ก็สามารถรับสัญญาณได้30 เมตรนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับทิ้งไป นะฮะแล้วเรามาดูตัวเครื่องดีกว่า ฮ่าฮ่านี่แหละสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นใช่ไหมล่ะครับนี่นะเมื่อกี้นะครับผมถ่ายอยู่ดีๆนะครับวิดีโอมันตัดเองนะครับผมก็เลยต้องมาถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อเชื่อมต่อกันนะครับเชื่อมวิดีโอต่อกันนะครับนี่นะครับเป็นลำโพงตัวลำโพงบลูทูธของมันนะฮะ ดูครับไอ้นี่คือ หนักนะครับหนักปริมาณปานกลางนะครับถือไปไหนได้เลยเป็นแบบ ไอ้พวกแบบดีเจอ่ะ โห นะครับก็ มี ที่หิ้วมาให้นะครับ แล้วก็ ปุ่มตัวนี้ผมจะอธิบายทีละปุ่มทีละปุ่มนะครับ ดูเสียงอาจจะเยอะ กะอันนี้สามารถอันนี้คือ ปรับเสียง เพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะครับแล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดด้วยนะครับ ไอตัวนี้นะครับเสียบชาร์จนะครับ ไอตัวนี้เสียบ USB นะครับไอตัวนี้เสียบไอที่แจ็คเข้าโทรศัพท์นะครับไอตัวนี้คือ เลื่อนคลิปไปด้านหน้านะครับไอตัวนี้คือเลื่อนคลิปไปด้านหลังนะครับไอตัวนี้ก็เลื่อนคลิปไปด้านหน้าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เลื่อนคลิปมาด้านหลังเหมือนกันนะครับ เลื่อนเพลงนะครับแล้วก็ไอตัวนี้คือที่เสียบไมโครโฟนนะครับอ๋อขอโทษทีนะครับ ไอที่เลื่อนไปด้านหน้านะครับมี2อันนะครับแล้วก็ไอเลื่อนไปด้านหลังนะครับมีอันเดียวนะครับแล้วก็ ไอตัวนี้นะครับเป็นที่ เขาเรียกว่าปรับไอตัวนี้ครับ ปรับนะครับจะให้เป็นวิทยุหรือว่าจะเชื่อมต่อจะเสียบแจ็คกับโทรศัพท์หรือว่าจะให้เป็นบลูทูธไร้สายปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามี2อันนะครับไอที่มีแบบ เลื่อนคลิปเลื่อนเพลงไปด้านหน้านะครับ ที่มี2อันนะครับไอตรงกลางนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับตัวนี้ครับ แต่ว่าพูดไปก่อนนะครับ <laughs> นะครับก็ไอตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงหลอกนะครับไอตัวนี้กับตัวนี้นะครับเป็นลำโพงหลอกนะครับลำโพงแท้จริงคือไอตัวนี้นะครับลำโพงขนาด8นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเสียงอาจจะเยอะหน่อยอาจจะขาวๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นสีดำนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดีกว่านะครับคลิปนี้นะครับผมนะครับไม่ได้เห็นหัวนมได้สัตว์ <laughs> คือคลิปนี้นะครับผมนะครับไม่ได้ test เสียงให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ test เสียงให้ดูนะครับ คลิปนี้นะครับผมแค่ test เสียงไมค์นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าบิดตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นกึ่งกึ่งมานะครับ นี่คือเชื่อมต่อแล้วนะครับกับโทรศัพท์แต่ อะไร แต่ผม จะไม่ test เสียงเพลงก่อนวันนี้จะมา test เสียงไมค์นะครับเขาก็แถมไมค์มาให้เดี๋ยวเรามาดูตัวไมค์นะครับลืมดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะใส่ไอตัวนี้มาให้นะครับเป็น ซิปนะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกไอซัดทิ้งไป แล้วก็ เป็นอะแดปเตอร์ไม่มีอะแดปเตอร์นะมีแต่สายชาร์จนะครับแต่สายชาร์จอยู่ด้านล่างไม่ให้ ก็เลยไม่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นสายที่เชื่อมต่อกับสายเสียบไมค์นะครับ ไอตัวนี้ก็คือไมค์นะครับ กันกระแทกอย่างดีนะครับไอตัวนี้คือไมค์นะครับ นี่ไมค์นะครับเดี๋ยวเราก็จะเสียบนะครับดูให้ดีๆนะครับนี่ นะครับผมโอเค แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับนี่พอเสียบเข้าได้แล้วนะครับแล้วก็ลำโพงของเรามานะครับคือขนรักแร้ผมขึ้นแล้วนะครับเห็นเป็นดำๆนี้ทุกคนอย่าคิดลึกนะฮะ ขนรักแร้ผมขึ้นแล้วนะครับผมอยู่ม.1 เองนะครับ โอเค นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็เปิดไมค์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดไมค์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะตั้งก่อนนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค ตั้ง อนุญาตตั้งโอ้ยเสียงมาแล้วว่ะ เสียงมาแล้วว่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค ได้ยังวะ ได้แล้ว น่าจะได้แล้วนะ อุ้ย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  ปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค ได้แล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดกันเลยดีกว่านะครับ ได้ยินไหมครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค นี่ยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวลงสุด ดังมาก ฮัลโหล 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 คือดังสุดก็คือดีมาก เสียงดังเหมือน เครื่องไฟงานวัดอะ ดังเหมือนเครื่องไฟงานวัดเลย นะครับ ก็จะมาเทสเสียงเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยว ก็คือ พูดหมดแล้วนะครับ <laughs> คือ ผมมา test เสียงให้ test เสียงไมค์ให้ดูแล้วนะครับ วันนี้ว่าดังขนาดไหนนะครับ โอเค ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนเห็นไหมมันมีเอ็กโคนะ มันไม่สามารถปรับได้แล้วนะครับ เสียงนี้ก็คือเสียงนี้เลยนะครับ วันนี้ทุกคนกำลังติดตามชมผมอยู่ในช่อง TAE X2 มันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะ มันไม่สามารถปรับเอ็กโคอะไรนะครับ พูดผิดแล้ว มันไม่สามารถปรับเอ็กโคได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดไมค์กันดีกว่า ปัก โอเค แบบนี้นะครับ นะครับ มันไม่สามารถที่จะ ถอด มันไม่สามารถที่จะถอด ไม่ พูดผิดแล้วนะครับ คลิปนี้พูดผิดเยอะมากนะฮะ คือคลิปนี้ อีกแล้ว พูดผิดแล้ว คือมันไม่สามารถปรับ Echo ให้เลย นะครับ ผมพูดผิดเมื่อกี้ผมก็เลยตัดนะครับ คือผมนะครับ พูดผิดแล้ว ใช่ คือพูดผิดเยอะมากวันนี้นะครับ ก็คือนะครับ มันนะครับไม่สามารถปรับ Echo ได้แล้วเห็นไหมครับ แต่ว่ามันสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ ลดเสียงได้ แต่มันไม่สามารถปรับ Echo ได้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ เพราะขี้เกียจนะครับ นะฮะ ก็มีแค่นี้ครับ คลิปนี้แค่มารีวิวลำโพงบลูทูธ ขนาด 8 นิ้วนะครับ รุ่นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นลำโพงบลูทูธ PK16 นะครับ KP1 K PK 16นะครับ เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเล่นคอมอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่เรียนอีกแล้วเนาะ เรียนอีกแล้วเนาะ นะฮะคลิปนี้ก็คือกำลังเรียนออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้ามีตนะครับ ก็กำลังเรียนอยู่นะตอนนี้ อ่ะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมฟังข่าวสาร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อฟังข่าวสารของผมด้วยนะครับ โอเค อยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป